การทำงานสีมันสนุกมาก ภาพนี้นะ มีสีแบบเยอะมากอะใช้กี่สีก็ไม่รู้อะคือแบบว่าเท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 แล้วก็ใช้ไม่หมดด้วยนะ แล้วงานสีนะมันทำให้เรามีความตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าจะต้องมานั่งลุ้นเว้ยว่าสีต่อไปกูจะผสมได้หรือเปล่าวะ เพราะว่าทุกสีที่เราใช้อะมันไม่ใช่สีสำเร็จที่แบบว่ามันมีอยู่แล้วนะ เราจะต้องผสมเอาสีนั้นผสมสีนี้เอาสีนี้ผสมสีนั้นเพราะตอนที่เราทำงานสีอ่ะมันจะมีความยุ่งยากเล็กน้อย แต่ว่ามันจะสนุกทั้งภาพเลยเว้ยใครที่เป็นมือใหม่จากศูนย์ไม่เคยมีพื้นฐานมาก่อนเลยนะมิมก็จะแนะนำว่าถ้าเรากำลังเริ่มทำงานสีอย่าเพิ่งใช้สี มากมายให้เราใช้การเชื่อมด้วย 2 เฉดหรือ 3 เฉดก่อนมันจะได้ง่าย เพราะว่าถ้าเราใช้หลาย ๆ เฉดมาเชื่อมกันอ่ะมันก็อาจจะยากนิดนึงสำหรับมือใหม่อะนะเพราะว่ามิมอะสอนมือใหม่สุด ๆ จากศูนย์ที่ไม่เคยมีพื้นฐานมาก่อนเลยมิมจะรู้ว่ามือใหม่จากศูนย์เลยอะเขาติดปัญหาอะไรบ้าง ถ้าเราเป็นคนที่เพิ่งเริ่มฝึกเองจากศูนย์ไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลยอะถ้าเริ่มทำงานสีมิมจะแนะนำว่าให้ฝึกเชื่อมสี 1 เฉด2 เฉดก่อน 3 เฉดก่อนอย่างเงี้ยมันจะง่าย แล้วพอตอนที่เราทำ2-3 เฉดได้แล้วอ่ะครั้งถัดๆไปอ่ะค่อยๆขยับขึ้นมา ค่อยๆขยับขึ้นมา อย่ารู้สึกว่าเราจะต้องรีบดันให้มันเป็นให้มันได้นะตอนนี้เลย การทำงานสีมันมีความซับซ้อนอะไรหลายอย่าง ฉะนั้นค่อยๆเรียนรู้ไปทีละ step นะ ถ้าใครอยากจะให้มิมมาทำคลิปสอนภาพนี้นะ เป็นเวอร์ชันเต็มคอมเมนต์+1เอาไว้แล้วเดี๋ยวมิมจะมาทำเป็นคลิปสอนเวอร์ชันเต็มให้นะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเรียนสักลายออนไลน์นะ @iammim แล้วแจ้งแอดมินว่าสนใจเรียนสักนะมิมสอนจากศูนย์ไม่ต้องมีพื้นฐานมาก่อน ไม่ต้องวาดรูปเป็นไม่ต้องเคยจับเครื่องมาก่อนนะ ในคอร์สเรียนมิมนักเรียนเป็นร้อยๆคนแล้วที่มาจากศูนย์ไม่เคยจับเครื่องมาก่อนเลย แล้วก็หลาย ๆ คนไม่เคยคิดอยากจะเป็นช่างสักด้วย แต่ว่ามาฝึกสักเพราะว่าดูคลิปมิมเยอะไง ก็เลยแบบว่าเอออยากจะลองฝึกสักแล้วทุกวันนี้ก็ไปเปิดร้านและส่วนมากนักเรียนมิมจะอยู่เมืองนอกนะจะอยู่เกาหลีเยอะมาก มีคอร์สหนึ่งนักเรียนอยู่เกาหลีเนี่ยเกือบเกือบครึ่งอ่ะเกือบ 50%อ่ะอยู่นักเรียนอยู่เกาหลีเยอะมาก แล้วก็อยู่โทนแถบยุโรปเยอะมากเหมือนกัน ถ้าใครอยากจะเรียนสักลายออนไลน์นะ @iammim แจ้งแอดมินว่าสนใจเรียนสัก